สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ พฤศจิกายน นะครับ หกสี่ นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ ก็คนเกษตรมือใหม่ครับผม ก็จะ พาเพื่อนๆนะครับ มาชม การห่มดินหรือว่า คลุมโคลนต้นนะครับคลุมบริเวณโคลนต้นให้กับต้นไม้ ของเรานะครับ ก็เนื่องจากว่า ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำขึ้นลานเสร็จสับนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ได้ ประโยชน์จากฟางข้าวนะครับเพื่อนๆก็ได้นำฟางข้าวมาคลุมบริเวณโคนต้นไม้นะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้น ช่วงหน้าแล้งหน้าหน้าหนาวนะครับ ก็ อากาศจะแห้งก็ นำฟางนะครับประโยชน์ของฟางข้าวนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สามารถนำมา คลุมต้นไม้ได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับมะละกอนะครับคลุมให้กับมะละกอนะครับ มะละกอต้นนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไป เยอะแล้วก็เหลืออยู่สามลูกนะครับ <laughs> ต้นนี้ก็กำลัง นะครับ กำลังโตนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะมีชะอมมีอะไรเนี่ยครับก็คลุม คลุมนะครับคลุมบริเวณโคนโคนโคนต้นให้เขานะครับ อันนั้นก็เป็นถั่ว อันนี้ก็เป็นพริกนะครับเนี่ยผมจะผมจะคลุมไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ คลุมไปนะรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับก็ คลุมให้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆคลุมบริเวณโคนต้นนะครับรักษาความชุ่มชื้นนี่นะครับ ผมได้ทำไปแล้วก็ให้น้ำไปนะครับ มันจะเก็บความชุ่มชื้นอย่างดีนะครับเพื่อนๆ ประโยชน์ของฟางข้าวนะครับมีมากมายนะครับ ต่อไปก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับเพื่อนๆให้กับต้นไม้ใบหญ้าของเรานะครับ นี่ครับก็วันนี้ก็จะชมสวนนะครับชมสวนน้อยๆของคนเกษตรมือใหม่นะครับ ซึ่งเป็นอีกมุมสวนหนึ่งนะครับข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นทุเรียนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นข่าอันนี้ก็เป็นมะละกอที่ที่คลุมให้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็อินทผลัมนะครับนี่นะครับโตแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอกำลังออกลูกนะครับต้นนี้กำลังติดลูกนะครับดอก ดอกขึ้นไปเยอะนะครับ เดินชมสวนนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆกับเช้านี้ยี่สิบแปดนะครับ พฤศจิกายนนะครับกับบรรยากาศสบายๆนะครับเนี่ย ลม ลมเย็นสบายนะครับ เช้านี้ก็อากาศเย็นนะครับ เย็นดีนะครับเนี่ยผมจะพาเดิน เพื่อนๆเดินชมสวนนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฟักข้าวนะครับ ปลูกไว้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพริก อ่า พริกเมืองไม่โดนน้ำเดี๋ยวจงมารด นี่ครับมะละกอก็อ่าก็คลุมโคนต้นให้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยประโยชน์ของฟางข้าวนะครับ มะละกอต้นนี้ดกมากนะครับ เพื่อนๆอ่าตามที่ผมนับได้นับได้แปดสิบลูกนะครับต้นนี้นะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าข้างบนก็ยังไม่สุดนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คืออ่าเก็บเกี่ยวผลผลิตไปไปไปเยอะแล้วนะครับ เขาออกลูกตั้งแต่จากนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนี่นะ มันจะเป็นอ่าตรงนี้มันจะออกเป็นคู่นะครับ เป็นคู่เป็นคู่นะครับ เป็นคู่เลยนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ออกไปแล้วนะครับเนี่ย นับได้แปดสิบลูกนะครับ ต้นนี้นะครับมะละกอนะครับ <laughs> ดกมากนะครับเพื่อนๆเป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านธรรมดานะครับ แต่ผมก็จำสายพันธุ์ไม่ได้ เพราะว่าเยอะมากนะครับ ปลูกไว้เยอะนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคลุมเหมือนกันนะครับก็อีกต้นหนึ่งนะครับ จะแพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนอินทผลัมก็ ปลูกกุมภาพันธ์นะครับ ที่เป็นเพาะจากเมล็ดนะครับ ต้นก็ ขนาดอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ต้นเล็กๆเท่าเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ ตอนนี้ก็โตนะครับเพื่อนๆ โตมากเลยนะครับ เนี่ย ครับปลูกกุมภาพันธ์ก็ประมาณน่าจะ น่าจะเก้าเดือนนะครับ เพื่อนๆ น่าจะเก้าเดือนนะครับอินทผลัมเพาะจากเมล็ดนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีอยู่เก้าต้นนะครับ ปลูกที่นี่นะครับ นี่ครับ อ่าชมสวนนะครับ ชมสวนเล็กๆของคนเกษตรมือใหม่กับเช้านี้บรรยากาศเย็นๆนะครับ เพื่อนๆ อันนี้มะละกอนะครับ เนี่ยคลุมอ่าคลุมนะครับ คลุมโคนโคนต้นให้หมดนะครับ เราจะได้ไม่เปลืองน้ำนะครับ เพื่อนๆ มันจะได้ไม่เปลืองน้ำแล้วก็มันจะได้รักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะครับ มะละกอนะครับ นี่ข่าอันนี้ก็มะละกอเช่นกันนะครับ เพื่อนๆนี่นะ ดกดกนะครับ ดกดีนะครับ นี่นะครับก็ นี่ก็จะเป็นฟักทองนะครับ อันนี้ก็เป็นฟักทอง นี่ครับ อันนี้มะละกอเช่นกันนะครับ อันนี้ก็น่าน่าจะเป็นฮอลแลนด์นะครับ ก็ได้ <laughs> เก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะครับ ดกนะครับ ก็เก็บไปบ้างนะครับ เก็บไปกินบางคนก็มาขอนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ฟักทองนะครับ ญาติพี่น้องก็ เห็นก็มาขอ ไปทำส้มตำกันนะครับ ก็ให้ไปนะครับ เพื่อนๆนี่นะ เป็นเกษตร ผสมผสานนะครับ ที่นี่ที่ผมทำนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นข่านะครับ อันนี้ก็อินทผลัมเช่นกันนะครับ อินทผลัมนะครับ นี่ก็มะละกอเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ ไม่ทราบว่าฮอลแลนด์หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ยลักษณะคล้ายคล้ายฮอลแลนด์นะครับ อ่าเก็บผลผลิตไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยก็เหลือไว้อันละลูกสองลูกนะครับต้นนี้ นี่ครับเพื่อนๆวันนี้มาชมกันบรรยากาศเช้าๆยี่สิบแปดนะครับพฤศจิกายน อ่านี่ครับก็อินทผลัมนะครับ ก็โตกันหมดแล้วนะครับ นั่นก็มะละกอเช่นกันนะครับ นี่มะละกอนะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆ ก็ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กนิดเดียว <laughs> แต่ลูกลูกดกนะครับเนี่ยมีทุก ครับมีทุกด้านนะครับ ปลูกไว้นะครับ อ่าจะได้ไม่ต้องไปลำบากไปหาซื้อกิน ก็เป็นลักษณะเป็นการเกษตรทำเกษตรแบบ อ่าพอเพียงนะครับนี่ครับเพื่อนๆ อ่า มะนาวอันนั้นก็มะละกอเช่นกันอันนั้นก็มะละกอนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นฟักทอง นะครับฟักทองอีกเครือหนึ่งนะครับนี่ ลูกโตแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็นำเพื่อนๆมาชมอินทผลัม เป็นการห่มดินนะครับไม่เปลืองน้ำนะครับ เรารดน้ำเนี่ยชุ่มนานนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็มะละกอเช่นกันนะครับนี่มะละกอนะครับ มีหลายลูกต้นนี้ก็มีหลายลูกนะครับส่วนพวกนี้ก็กำลังออกอ่าแตกอ่า กำลังดอกดอกกำลังออกนะครับอันนี้ก็ มะนาวนี่นะครับเพื่อนๆอ่านะครับปลูกไว้นะครับปลูกไว้จะได้อยู่ได้กินนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า กระท้อนนะครับที่ผมตอนกิ่งมานะครับนะครับกระท้อนปุยฝ้ายนะครับโตแล้วนะครับ สวยๆนะครับ ยอดสวยใบสวยนะครับโตโตไวนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นบวบนะครับ อ่าผักอ่าผักสวนครัวรั้วกินได้นี่ก็จะเป็นเป็นบวบหอมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บวบหอมนะครับ อ่ายาวตามแนวรั้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่าเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆชมนะครับนี่ นี่นะครับเป็นบวบหอมนะครับ นี่ครับ ใช้ผัดใช้ ต้มกินกับส้มตำก็ได้นะครับหอมนะครับหวานหวานนิดนึงนะครับเนี่ยยาวไปตามรั้วนะครับรั้วนั่นนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปยาวมาแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ นำเพื่อนๆมา ชม สวนเล็กๆของคนเกษตรมือใหม่นะครับด้านล่างนี้ครับเป็นมะละกอแล้วก็อินทผลัมนะครับเป็นคู่ขนานกันไปนะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับผม คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับ